ที่รัก ไหนล่ะคะประหยัด
นี่ครับ
ต้องอย่างนี้สิ ที่รักเมื่อวานเขาไปช้อปปิ้งกับเพื่อนมาเจอกระเป๋าใบหนึ่งสวยมากเลยราคาสี่ห้าหมื่นเองพี่ซื้อให้หนูหน่อยนะ
อืม ถ้าหนูชอบอ่ะพี่ซื้อให้หมดแหละ
จริงเหรอคะ
จริงสิ
ที่รักคอนโดที่ซื้อวันนี้ต้องเขียนชื่อหนูคนเดียวนะ
พี่ว่าเป็นชื่อเราสองคนดีไหม
ไม่ได้หนูบอกแล้วไงคอนโดนี้ต้องเป็นของหนูคนเดียว
ใช่ได้ได้ได้เป็นชื่อหนูคนเดียว
ที่รัก ซื้อรถให้หนูคันหนึ่งสิเพื่อนที่ทำงานเขามีรถขับกันหมดเลย
แต่เราเพิ่งซื้อคอนโดกันไปนะ เออหนูเอารถพี่ไปใช้ก่อนสิ
ไม่เอาอ่ะรถพี่เก่าก็เก่าหนูขับไปขายขี้หน้าหนูเปล่า
อืม งั้นหนูให้เวลาพี่อีกปีหนึ่งพี่จะรีบหาเงินซื้อให้นะ
ๆไหนพี่บอกว่ารักหนูไงจะดูแลหนูไปตลอดชีวิตไม่ใช่หรอแค่นี้พี่ก็ไม่มีปัญญาแล้วหรอเชิญพี่อยู่ไปคนเดียวเลยนะ
เหมยจะไปไหน อุตส่าห์พามาซื้อของทั้งที ไปต่อราคาเขาอีก ขายขี้หน้าไตห่า
แล้วมันจะเป็นไรไปล่ะ ของซื้อของขาย อะไรต่อได้เราก็ต่อ ประหยัดได้เราก็ประหยัด อีกอย่างเรากำลังเก็บเงินซื้อบ้านกันไม่ใช่หรอ รอด้วย
นี่คุณ คุณยังจำได้ไหมรถที่เราไปดูวันนั้นอะโชว์รูมเขาโทรมาบอกว่าถ้าเราซื้อรถภายในเดือนนี้เขาจะลดให้แสนหนึ่งเลยนะเหลือแค่ล้านเก้าเอง
ฉันคิดว่าลดราคาสักหกเจ็ดแสนก็น่าจะพอ เพราะไม่ว่าลดราคาถูกหรือแพง มันก็สามารถพาเราไปถึงจุดหมายได้เหมือนกัน คุณจะได้ไม่ต้องกดดันตัวเอง และที่สำคัญคุณจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากด้วย
คุณนี่ไม่เข้าใจผมเลย นี่คุณ แต่งตัวยังไงเนี่ยยังกับยายแก่ ทำไมไม่รู้จักแต่งตัวสวยๆบ้างเลยอ่ะ ถ้าเพื่อนผมมาเห็นอ่ะผมจะเอาหน้าไว้ไหน
คุณคะ กลางวันฉันก็ต้องทำงาน ตอนเย็นกลับมาบ้านฉันก็ต้องกลับมาทำความสะอาดบ้าน แล้วฉันจะเอาเวลาที่ไหนไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆใส่ล่ะคะ อีกอย่างเสื้อผ้าที่มีอยู่มันก็ยังพอใส่ได้ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อใหม่ให้มันสิ้นเปลืองนี่คะ
พูดแค่นี้บ่นอะไรนักหนา
เหมย ทำไมยังไม่ไปนอน
พี่ยังจำทางกลับบ้านได้อยู่เหรอ ทำไมหลังๆมานี้พี่กลับบ้านดึกทุกวันเลยตกลงพี่ไปทำอะไรมากันแน่
ก็ไปทำงานไง
ใช่เหรอ เมื่อก่อนพี่ก็ไปทำงาน แต่พี่ก็ไม่เคยกลับดึกงี้นี่ พี่เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยพี่รู้ตัวบ้างไหม พี่พูดความจริงมาเลยดีกว่า
ทำงานกลับมาเหนื่อยก็เหนื่อย มาหาเรื่องอีกละ น่าเบื่อว่ะ
พี่ เขาดีกว่าฉันตรงไหน
เหมยพูดแบบนี้หมายความไง เหมยไม่เชื่อใจพี่เหรอ ถ้าเป็นแบบนี้หย่ากันเลยดีกว่า
พี่จะหย่ากับฉันจริงๆใช่ไหม
เออหย่ากันไปเลย
ได้ แต่ก่อนหย่า ฉันขออะไรพี่อย่างหนึ่งได้ไหม
ขออะไร
พรุ่งนี้ พี่ไปกินข้าวกับฉันเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม
แค่นี้ใช่ไหม ได้
ป้าคะ เอาก๋วยเตี๋ยวใส่เฉพาะน้ำซุป อย่างอื่นไม่ต้องใส่หนึ่งถ้วยค่ะ ได้ค่ะ
คุณให้ผมขับรถมาเป็นร้อยกิโล เพื่อมากินก๋วยเตี๋ยวชามนึงนี่นะ คุณจะบ้าแล้วเหรอ สกปรกก็สกปรก ผมไม่กินหรอก ป้าเก็บตังค์
พี่ไม่ต้องหาหรอก กระเป๋าตังค์กับกุญแจรถพี่อ่ะ ฉันเอาทิ้งหมดแล้ว
คุณบ้าไปแล้วเหรอ ไม่มีกุญแจรถ ไม่มีกระเป๋าตังค์ แล้วเราจะกลับบ้านไงยังไง
พี่นั่งก่อน พี่จำได้ไหม เมื่อสามปีที่แล้ว เราไม่มีอะไรติดตัวเลย แต่เราสองคนก็ยังผ่านมันมาได้เลย เมื่อสามปีที่แล้ว เราโดนโกงจนหมดตัว โดนเจ้าหนี้ไล่ตามทุกวัน ไม่เหลือแม้กระทั่งเงินกินข้าว
ป้าครับ ก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทครับ
ถ้าไม่เอาหมูล่ะครับ
ยี่สิบแล้วกันครับ
งั้นไม่เอาหมูครับ
แต่ตอนนั้นเราก็มีความสุขมากไม่ใช่หรอ แล้วดูตอนนี้สิ เรามีทุกอย่าง มีเงิน มีบ้าน มีรถ แต่ทำไมเราไม่มีความสุขเลย
เหมย ขอบคุณนะ ที่ยอมทนลำบากกับพี่ ถ้าพี่หาเงินได้แล้ว พี่จะให้เหมยเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุด และจะไม่ทิ้งเหมยไปไหน
ฉันก็สัญญาว่าฉันจะไม่มีวันทิ้งพี่ไปไหน มา พี่รีบกิน ฉันรับปากแล้วว่าจะหย่ากับพี่ กินเสร็จแล้วเราไปที่อำเภอกันเลย
ที่รัก ผมขอโทษ กินเสร็จแล้วเรากลับบ้านกันนะ